สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับเรื่องเงินตราต่างประเทศนะคะกับช่อง MoonStar Channel วันนี้เราก็จะเอาแบงค์นะคะของอิรักนะคะมาให้ได้ชมกัน แบงค์นี้ก็จะเป็นแบงค์รุ่นเก่านะคะคศ 1982 นั่นเองนะคะ แบงค์นี้เรียกว่า 10 ดีนาร์นะคะ เรียกว่า 10 ดีนาร์แบงค์นี้ อิรักจะมีพรมแดนร่วมกับซาอุดิอาระเบียนะคะและคูเวตทางทิศใต้ ติดต่อกับตุรกีทางทิศเหนือ ติดต่อกับซีเรียทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ แล้วก็ติดต่อกับจอร์แดนทางทิศตะวันตกนั่นเองนะคะ และติดต่อกับอิหร่านทางทิศตะวันออก ประเทศอิรักก็จะเป็นอีกเมืองนะคะที่ติดต่อกับหลายประเทศเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมด้านหลังแบงก์กันบ้างนะคะ ด้านหลังแบงก์ ด้านหลังแบงก์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเขียนบอกว่า Bank of Iraq นะคะ 10 ดินาร์ณวันนี้ถ้าเกิดเอาแบงค์ 10 ดินาร์แลกเป็นเงินไทยนะคะ จะได้อยู่ที่ประมาณ 0.21 สตางค์นั่นเองนะคะ แบงค์นี้ จะยังไม่เห็นราคาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นแค่ 10 ดินาร์10 ดินาร์ อิรักหรือชื่อที่ทางการเรียกเขาคือสาธารณรัฐอิรักนั่นเองนะคะ ก็จะมีภาษาทางประเทศเขาเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ Subscribe ให้กันและกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ กับช่อง MoonStar Channel สวัสดีค่ะ